นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES เปิดเผยว่า DES อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานการกระทำความผิดบนแพลตฟอร์ม Facebook เพื่อส่งศาลให้มีการปิดกั้น Facebook ภายในเดือนสิงหาคมนี้ หลังพบว่า Facebook ปล่อยให้มิจฉาชีพลงโฆษณาหลอกลวงประชาชน ให้หลงเชื่อในการลงทุนและซื้อสินค้าต่างๆ โดยพบมีผู้เสียหายมากกว่า 200,000 ราย มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า 10,000 ล้านบาทซึ่งที่ผ่านมากระทรวงได้คุยกับทาง Facebook ให้มีการคัดกรองตรวจสอบการลงโฆษณา แต่ไม่ได้รับการแก้ไข จนทำให้ประชาชนชาวไทยได้รับความเสียหายจำนวนมาก ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ฐานเป็นผู้สนับสนุนและเป็นผู้มีส่วนร่วมผ่านการรับเงินโฆษณา เพื่อโปรโมทอันนำไปสู่การหลอกลวงประชาชน
เพจหรือการหลอกลวงที่ Facebook รับโฆษณา รับเงินค่าโฆษณามานะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยแล้วไปส่งหาประชาชนเพราะได้เงินเนี่ยนะเท่ากับ Facebook มีความผิดด้วยใช่ไหมเป็นผู้สนับสนุน ก็ต้องดำเนินคดีกับ Facebook ด้วยทั้งทางอาญาและทางแพ่งด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วถือว่าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ด้านพลตำรวจตรีถายุทธ จันถาวร รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.เปิดเผยว่า สถิติคดีการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ ตั้งแต่ปี 2565 มีจำนวนกว่า 380,000 คดี ขณะที่ข้อมูลของตำรวจพบว่ามิจฉาชีพได้ใช้แพลตฟอร์ม Facebook ในการหลอกลวงประชาชนถึง70%โดยเป็นการหลอกลวงซื้อขายสินค้าออนไลน์ถึง95%
ใน message มาเราอาจจะยังกลัวอยู่ แต่ถ้ามาใน Facebook ที่มีรูปจริงมีอะไรจริง แต่นี้คำถามคือประชาชนจะเช็คได้ยังไง ถ้าเราจะไม่เชื่อ เราก็ต้องย้อนกลับไปดู ไม่ว่าจะเป็นเช็คกับทางกลต.ก็ดี หรือเช็คกับทางบริษัทตัวจริงของที่เขามาลงโฆษณาก็จริงก็ดี อย่าไปดูลิงก์ของเขา เราต้องโทรไปที่บริษัทของเขาจริงๆว่ามีการลงทุนประเภทนี้จริงไหม เราจะได้เช็คก่อนนะครับ ก่อนจะเชื่อ แล้วก็ไม่ต้องรีบ แล้วก็ต้องไม่โอน bottom line ของคนร้ายคือเงินของเรา เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยจะโอนเงินจากเราไปต้องให้ช้าที่สุดยากที่สุด
สำหรับสถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ก่อนพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พ.ศ. 2566 มีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 16 มีนาคม 2566 เฉลี่ย 790 คดีต่อวัน ส่วนหลังมีพระราชกำหนดมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2566 เกิดคดีรวม 80,405 คดี เฉลี่ย 591 คดีต่อวัน ภาพรวมการเกิดคดีลดลง พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน